แล้วผมกับดีคนด้วยนะครับในเกม Last Ieland of Survival อันนี้ก็อยู่กับลูกแคนนะครับ มีฆาตกรหัวโปก แล้วก็น้องฝน <laughs> เดี๋ยวนี้จะไป raid แบบ TO นะ ไปไปคาดลงมาคาด เฮ้ย เฮ้ย
มา
ทำที่อะไรครับบน <laughs> ลงมา เนี่ยบ้านใครอยากรู้มากเลยเนี่ย มันบ้านใครมาตั้งบ้านอยู่ข้างบ้านกูเนี่ย
อันนี้ ไอไม่ใช่เหรอ ไอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ มันน้องมันบอกไม่ใช่บ้านผมพี่ raid เลย บ้านใครก็ไม่รู้ชิบหาย
มามันยิงทักทายเรามา
มันยิงมาเหรอ raid แม่งเลย raid แม่งเลย ไปไปฝน ฝนว่ายน้ำไป เดี๋ยวพี่อันนี้ไป เดี๋ยวพี่บินไป <laughs>
เออ
คาดบินคาด โชว์ฝนหน่อย เออ ปล่อยฝนมันว่ายน้ำไป <laughs> ไอ้น้องมันว่ายน้ำไป เราบินไป
ทำอะไรผิด
อินดี้ อินดี้ เอ้ย มันยิงจริงเหรอวะ คาดทำแคมป์ได้มึงไง
ถ้าเกมดีก็เติมแล้วแหละ
จะบอกว่าเกมไม่ดีวะเนี่ย นี่ไม่ดีอีกอ่ะ นี่ลื่นแล้วนะเนี่ย หัวแตกเลยอ่ะ จริง ลื่นหัวแตกแบบเนี้ย เดี๋ยวคาดตั้งนี่ ฝนไปตัดไม้ทำบังเกอร์ฝน เฮ้ยบ้านแตกอย่างวะทำไมบ้านเป็นอย่างนั้นวะ เต็มผนังครึ่งได้วะ มันยิงมายังไงวะเมื่อกี้ หมอว่าบ้านมันจะไม่มีป้อมปืนอะนะ จะได้เลทสบายๆหน่อย
ที่นอนอะ
เออที่นอนก็ไม่ได้เอามายิบหาย ช่างแม่งฮะ
ผมเอามาครบอ่ะผมเอามาทุกอย่าง
แล้วก็ไม่บอกกูเลยนะ
วางให้ด้วยวางให้ด้วย
เออมอบเตียงให้กูด้วย แม่งผนังอันนี้แม่งใช้คีโฟกี่ลูกวะ ลืมไปแล้วด้วยนะ จัดไป4ลูกก่อนแล้วกัน ไม่รู้กี่ลูกวะ ยังอีก ยังอีก เหลือเท่าไหร่เนี่ย 5ลูกเปล่าวะ น่าจะ5ลูกนะ 5หรือ6ก็ไม่รู้ ลองมีป้อมปืนเปล่า
ไม่เห็น
อยู่ชัวร์ ไม่มี น่าจะชัวร์แหละ
ไม่มี
ตามประตูเลยเนาะ ของเราน้อยว่ะ
โอเคโอเค
แจ๋ว ป้อมปืนไม่มี เสร็จโจร คาดดูหลังไว้ด้วย อุ้ยเจอห้องเตาเลยเว้ย เจอบิวปะเนี่ยเฮียมีโป้ไฟฟ้าโง่ไฟฟ้าปะเนี่ย เฮ้ยมีโป้ไฟฟ้าแน่ๆเลยว่ะไอ้เฮียแม่งมีเครื่องปั่นไฟไอ้สัตว์
เฮ้ย ใครยิงอ่ะ
ฝนฝนฝน ตกใจอะไรวะเนี่ยอ๋อประตูเลื่อนไอ้เฮียกูก็ว่ามันเปิดประตูมาไอ้สัตว์ตกใจชิบหาย หลอนได้หมดแล้ว
อ๋อเหยียบตรงนี้ปะ
เออวิเหยียบตรงนั้นนะแม่งตกใจเลย บิวบิวบิว
อ๋อแล้วบิวใครอ่ะ
บิวมันนะดิ ฝนเตรียมไม้ทำบิว มันไดกี่ลูกวะสองลูกวะฝนออกมาฝนฝนออกมา ฝน
แป๊บนึงอุ้ย
ฝน
บอกว่าแป๊บนึง
บอกให้ออกมาเราช้าเราอะ
ไม่หนูกำลังอ่ะจะออกแต่ว่าไอ้นี่อ่ะ ไอ้ ตะวันมันเด้งดิสเข้ามาเมื่อกี้นี่ไง
เออ ตั้งบิวดิ มีของเปล่าวะ เช็คของนี่ขัดยิงกล่อง
เอาเตรียมตั้งบิวเลย
ตั้งบิวปิดบ้านเลย โหมีแต่ไม้ยัดแค่บ้านผลิตไม้ไงวะ เฮ้ยไม่มีอย่างอื่นนอกจากไม้เลยไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ยบ้านมีแต่ไม้โอ้อะไรครับเนี่ย เว้ยของในเตาก็
ก็ช่างมัน
พอได้พอได้ อ๋อติดอะไรแต่โอ้ติดโคมไฟหรือทิ้งที่โคมไฟเนี่ย ฝนใช้บิวฝน
นึง กลุ่มหล่อนว่ะ
อ้าวพี่เหยียบประตูไม่ติดหรอวะ
เอ้าเนี่ยชื่อพี่โบะแม่งไม่ขึ้นอีกแล้วมานี่ใกล้ๆ
กดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่ดิ
หนูมาเล่นที่แรกอะไอโนอะ แม่งหนูก็ว่าชื่อมันไม่ออน ที่ไหนได้
เออ
ลบเพื่อนกันตอนไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยคนมาคนมา เจ้าของบ้านมาวะน่ะ เจ้าของบ้านมาเฮ้ยฝนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไอ้คาดแม่งลื้อแล้วออกไปยิงเลยสัตว์จังไรอีกแล้ว
ไหนอะ
ตายแล้ว กระสุนเยอะจังวะไม่มีซีโฟได้ลูกนึง เก็บมาเก็บมา
เฮ้ย มีน้ำมีน้ำมีน้ำ
เดี๋ยวปิดบ้านด้วยหนู
ยังไม่หมดยังไม่หมดมีคนค้างอยู่
ปิดบ้านก่อนฝนของพี่เยอะ
เฮ้ย มันได้ชุดอะไรมาไม่รู้เนี่ย
ฝนเจ้าของบ้านมา <laughs> อยู่บนบ้านมั้น่ะ
ใช่เหรอ
เออเนี่ยตีนขึ้นอยู่เนี่ย เจ้าของบ้านมาฝน
มันอยู่บนบ้าน
รีบลื้อ
มันอยู่บนบ้าน
รีบลื้อลื้อเลยลื้อเลยมาลื้อมาลื้อ มาลื้อมาลื้อหนูมาลื้อ ลื้อลื้อเออลื้อให้หมดลื้อให้หมด คาดมารอยิงมันในนี่คาดไปไหนแล้ววะ
ปุ่มลื้อ ก็นะ น้อยจริง
เออ ปุ่มแม่งอย่างเล็กคาดรอยิงคาดรอยิงมันอยู่บนบ้านนี่แหละ เก็บของในเตาแล้วใช่ไหม เห็นปุ่มรื้อแล้วแม่งไม่รื้อแล้วไอ้เหี้ยรื้อยากเกิน เห็นแล้วปวดหัว ปุ่มนิดเดียวไอ้ขี้เกียจตั้งปุ่ม
มันไปขยายใหญ่ได้
ใช่ใช่ ปืนลั่นอีกชิบหาย แน่ๆมันอยู่บนบ้าน
เฮ้ยตีนมัน
รื้อเลยรื้อเลยมันอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้าน คาดเจอมันยังคาด
แตกแล้วเนี่ยลงแล้ว
เดี๋ยว นี่ไงเจ้าของบ้านนี่ไงเจ้าของบ้าน เจอตัวแล้วเมื่อกี้รอบอมปืนกูอยู่ไอ้สัส กดตีนเท่า
กำลังล้ม
อุ้ย
ใครล้มอ่ะฝนเป็นไร
ล้มดิ
เฮ้ยมึงล้มหมดเลยเหรอ
เออ
มันอยู่ไหนน่ะ
พี่โบ๊ะมายิงมันก่อนมันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมันนอนยิงไอ้สัส ไอ้เหี้ยแม่งนอนยิงไอ้สัส
เยี่ยเกือบ
เฮ้ยมันนอนยิงอ่ะ ไอ้เหี้ยมาดูในคลิปมาดูในคลิปได้มันนอนยิงไอ้เหี้ยยิงแทบไม่โดนเมื่อกี้ไอ้เหี้ยคนกวนตีนเลย ไอ้งงเลยกูว่าไอ้สัตว์จะควักบ้องยิงอยู่แล้วเมื่อกี้แต่ถ้ากูยิงกูก็ตายแน่ๆตายไปกับมันอ่ะ
พี่โบ๊ะรอพี่โบ๊ะรออันนี้นะหนูช่วยชุบไปค่ะ
ไอ้
เอา ชุบไม่ทัน
ฝนปิดบ้านกันมีไม้ป่ะน่ะเอาไม้ปิดก่อนเอาไม้ปิดก่อน เช็คของก่อน
ได้
ปิดอะ
กด
ทำกำแพงพันเลยเอาไม้ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวแม่งมาอีกไอ้ตัวนอนยิงอ่ะ
โคตรกดตี
ไอ้เหี้ยแม่งนอนยิงมาแบบงงอ่ะกูงงอ่ะ ยิงไม่โดนอ่ะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย คืออะไรครับ โอ้โห GM เอาคลิปนี้ไปร้องเรียนเลยไอ้เหี้ยแม่งนอนยิงมาเลย งงเลยกูมาเจออย่างงี้ ปิดเลยปิดเลย แจ๋ว เก็บไม้มาทำไมวะเนี่ยมันไม่มีของหรอวะเนี่ยมันมีของเยอะป่าวะ มันก็ไม่เท่าไหร่
หนูได้เหล็กฮานมันมา8,000อ่ะ กับซีโฟหนึ่งลูก
ที่อยากได้ดินปืนพวกซัลเฟอร์พวกถ่านอะไรเงี้ย
มันใส่ชุดอะไรของมันมาก็ไม่รู้เนี่ย
ไอเกาะนี่ไงเกาะอะไรนะเกาะใหม่อ่ะเกาะบอสเหรอเกาะอะไรอ่ะ
ใช่
กอบบอสแหละกอบ
เนี่ยพี่ก็มีเนี่ยไอ้คาดมันทำให้มาเนี่ยเห็นปะ ไปกลับบ้านดีกว่าเรา เดี๋ยวไปเอาบ้านข้างหน้าต่อไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้แม่งงงจริงนะเว้ยแม่งมาไงวะ
บ้านไหน
นี่ไงบ้านหน้าบ้านเราเนี่ย
มันมีบ้านแถวนี้สูงๆอยู่นะ
บ้านใครอ่ะ
ไหนจาน
เซิร์ฟเดิมเซิร์ฟเดิม
ไม่เสียงจาน
พี่ raid แล้วนะหลังนะเดี๋ยว raid ต่อเลย
เป็น วะ
คาดรีบมาครบคาด เผื่อเจ้าของโอ้
แสดงว่ามันโดน raid ไปแล้วอะดิ
ประตูเดียวถึงเลยวะ
เซิร์ฟเดิมใช่ไหมพี่คูณอะไรน่ะที่ผมเข้าไปเมื่อกลางวันน่ะ
เออเซิร์ฟเดิมเซิร์ฟเดิม
ใช่ใช่ใช่
ที่ผมมันมีบ้องอยู่อันหนึ่งนี่พี่ผมไปหามาได้อะบ้องกับ grenade อะ
เออพี่ได้มาแล้วเกเดตกระบอง
โอเค โอเคโอเค ผมไปยิงคนมาแอดแจกของคนละ10 กล่อง มาไอ้นั่นมันกำลังเดินกลับบ้านผมไปยิงมาแม่งได้บ้องมัน
บ้านใคร เค
โอเคผมกำลังเข้าไป จะเข้าไปช่วยครบ
มันไม่ใช่บ้านไอ้เว้ยฝนเนี่ยมันมีคนนอนอยู่เนี่ย ใครก็ไม่รู้
มีคนนอนเหรอ
เออมันทำบ้านแล้วมันก็หลับอยู่เนี่ย มันเกาะไฮอะไรวะเนี่ยเกาะไฮยุคไหนวะเนี่ยซีซั่น1วะเนี่ยเกาะไฮเงี้ย
อันไหนวะ
อ๋อเกาะไฮธรรมดาเกาะไฮธรรมดา
สีเหลืองเหรอ
ก่อเหลืองก่อเหลืองก่อเหลือง
เกาะธรรมดาไม่มี skin
ธรรมดาเลย
กูก็ว่าอยู่กูไม่ชินเกาะไฮดิ <laughs> กูลืมไปแล้วว่าเกาะไฮปกติเป็นยังไงว่ามีแต่
ผมใส่
skin ใช่ไหมแบบลืมไปแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้เห็นนานแล้วไอ้สัส
ผมใส่ชุดอันนี้อยู่พี่ไอชุดอันนั้นอะชุดบอสอะ
โอเคเหลือเวลาอยู่เนี่ย
ได้ 300 อะ
มันเหลือเวลา raid อยู่นะเราหาบ้าน raid แถวนี้ไหม มีบ้านหลังไหนให้ raid อีกไหม
ถ้า ผมบอก
มีป้อมปืนเปล่าวะ โอ้ยป้อมไฟฟ้าว่ะบนบ้านอะเต็มเลยเฮีย โคตรรวยอะ แต่ไหนนี่ป้อมไฟฟ้ายิงกูถึงปะเนี่ยไม่ถึงหรอกมั้ง
ถ้าโดนทีเดียวไม่นะเลือดจะเหลือ20จุดก่อนเนี่ย
ตัวทีเดียวแล้วจะแตกไม่ต้องถาม โอ้โหป้อมปืนไอ้สัตว์
แตก
คาดบังเกอร์คาดบังเกอร์บังเกอร์ เอาบังเกอร์แล้ว พังพัง อ๋อรับตั้งปิดกูไว้นะดีนะกูไม่ยิงบ้องไอ้ชิบหาย <laughs> ยิงบ้องติดตัวเองตายแล้วมึงไอ้ชิบหาย อะไรของมึงเนี่ย เหลือเท่าไหร่วะ ลูกเดียวน่าจะพอ หรือจะเจาะตรงไปเลยว่าบ้านแค่นี้เองของพอเปล่าวะ ป้อมปืนอีกแล้ว เจาะตรงเลยแล้วกันเนาะ ของเยอะอยู่ น่าจะได้อยู่มั้ง หรือเราจะตามประตูดีวะ
มาเดียวประตู
เฮ้ยใครยิงอะไร โอ้ป้อมปืนเยอะวะ
จอดไม่ได้จอด
มีป้อมปืนอีกเหรอเนี่ย
จอดตรงไปเลย
จอดตรงแม่งเลยแล้วกัน โอ้มีนี่เหรอวะ ของพอไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่พอก็ต้องพอเหรอวะ พอไหมวะขัด
น่าจะอีกชั้นเดียวนะ
กูก็ว่างกันแหละ โอเคเหลือ10ลูก พออยู่มั้ง
ยก
เจ้าของบ้านไม่อยู่ด้วยนะ หรือมันหลับอยู่วะอาจจะออฟก็ได้ เฮ้ยไม่แตกเลยเฮ้ย เฮ้ยเจอประตูข้างบนว่ะ ป้อมปืนโคตรเยอะเลย บองหมดคาด
เลทแตกไหมน่ะ
ก็ว่างั้นแหละ ของพอเปล่าไม่รู้ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยยิงเจ็บเกินป้อมปืนนี่ก็ เมื่อไหร่จะพังเฮ้ย เออมันวนไปไหนวะเนี่ย พี่ว่าประตูบนนี่มันน่าจะมีบิวอาจจะอยู่ข้างบนก็ได้นะ แต่ของไม่น่าพอว่ะ ป้อมปืนยิงเจ็บจัด โอ้เกือบตายเหี้ย นั่งไม่ทัน ไม่พอว่ะครับ เนี่ยกูบั๊กอะไรวะเนี่ย ไม่พอหอหลังเนี้ย กูว่าจะบินเข้าไปข้างบน บินได้ปะวะ
เฮ้ยเหี้ย
บินไม่ถึงวะ
ว่ามันยิงเหรอ
ป้อมยิงเจ็บเลย
ป้อมไฟฟ้าเต็มเลย
เออข้างบนอะเนี่ยบิวน่าจะอยู่ข้างบน ไอ้คาดมันขึ้นไปได้ไงวะ
ป้อมไฟฟ้ามันไม่ได้เปิดเนาะ
ไม่ได้เปิดหรอน้ำมันหมดเปล่าวะ เอ้าลุงนี้กูเลทข้างบนดีกว่าไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs>
เอ้าไอ้เหี้ยเลยอะไรวะเนี่ย
เริ่มสิ
ไม่พอของไม่พอไอ้เหี้ยต้องไปนั่งทำของอีกนานอ่ะถ้าจะเอาหลังเนี้ยไอ้เหี้ย กลับบ้านดีกว่าเราไป เหมือนไม่คุ้มเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยว ค่อยหาบ้านหลังใหม่พวกเนี้ย มันหมดเวลาเลทแล้วป่ะ เออตั้งบิวไว้ฝนตั้งบิวไว้ใกล้ๆบ้านมันนะให้มันซ่อมบ้านยากๆหาที่ตั้งบิวดิ
ทางในบ้าน ยิงที่นอนมันไม่โดนหรอก กำแพงใครเนี่ย
กำแพงไอ้คาดวะเนี่ยตั้งตรงนี้น่ะ ให้มันซ่อมบ้านไม่ได้ <laughs> มันน่าจะซ่อมได้อยู่ระยะนี้
ซ่อมได้มันอยู่ในเขตบ้านมันมันไม่เป็นไร
ไม่มีคนนอนอยู่วะ นั่นไงตายห่าไปแล้ว กูอยากขึ้นไปมากเลยกูขึ้นไม่ได้เนี่ยประเด็นน่ะ แม่งบินไม่ถึงโถ่เอ้ย ปืนนี่ก็ยิงเจ็บจัง ไม่ได้อะไปกลับบ้านเถอะหลังนี้เราไม่ประสบความสำเร็จว่ะ ของไม่พอว่ะ
ดับ
ตรงนี้คือไปเจาะบนไอ้เหี้ยไม่ได้เช็คบนเลยเราก็เห็นป้อมไฟฟ้ากูก็ไม่กล้าขึ้นไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้หลังนี้บ้านมีแอร์สร้างเปล่าวะเนี่ย บ้านอะไรของมันว่าไม่ล็อกบ้านด้วยหรือโดนเลทแล้ววะ โหบิวแม่งตั้งโดเดอย่างนี้เลย
ทำไมผมลง
หรือ
ขาดเลย
เอาไว้ไป
วิวพังแล้ว
พี่ผม โอ้เอาปืนยิงก็ได้มั้ง
ขี้เกียจยิงนะ ไปแอร์กันเราวิ่งมาผิดทางแล้วเฮ้ยแอร์ไม่ทันแล้วแอร์หายยี่ไหม แอร์หาย
ขโมยเหล็กหัก
แอร์หายวะ กลับบ้านกลับบ้านไป วันนี้เราไม่ประสบความสำเร็จในการ raid เลย ได้ดินปืนมาแค่สี่เอ้ยอะไรนะ ซันเฟอร์แค่4ชุดเอง เอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะค่อยมา raid ต่อ
บ้านเราไม่ได้เผาไว้ใช่ไหม
อะไรนะ
บ้านเราไม่ได้เผาไว้เหรอ
บ้านเราเผาไว้บ้านเราขาดถ่านไง พี่เพิ่งเอายัดเตาเมื่อกี้น่ะ วันนี้มันจะหมดเวลา raid แล้วด้วย เอาเข้าบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยว
อุ๊ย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 
ค่อยหา raid ต่อ โอเคทุกคนวันนี้เรา raid ไม่สำเร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา raid ต่อนะครับเพราะว่าวันนี้มันหมดเวลา raid แล้ว วันนี้ก็คงต้องมานั่ง craft ปืนกันอีกนานนะ ต้องมาเตรียมของใหม่นะครับเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ See you again สวัสดีครับผมจุ๊บจุ๊บ